เสียงที่ดังมาจากหัวกับเสียงที่ดังมาจากใจ เสียงไหนที่มันคือตัวตนคุณจริงๆคะ สวัสดีค่ะ เช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเพียงเนื้อหาส่วนตัวประสบการณ์ส่วนตัว หรือเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับสายจิตวิญญาณสายตื่นรู้นะคะทุกคน ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกได้รับพลังงานดีๆ ขอแบ่งปันค่ะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่เข้าใจ เคลือบแคลงใจหรือรู้สึกไม่ดี สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อเนื้อหาในคลิปนะคะ จนกว่าคุณจะมีประสบการณ์ คล้ายๆกับเนื้อหาเหมือนในคลิปนี้ค่ะ การดำเนินชีวิตประจำวัน หรือการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นวันที่ยาก หรือบางวันก็แสนง่าย หรือบางวันก็คลุมเครือ หรือบางวันก็เหมือนเล่นเครื่องเล่น roller coaster นะคะทุกคน เวียนหัวจนบางทีเนี่ยพาให้เราเนี่ยจะอ้วกเลยค่ะ ทุกความรู้สึกทุกการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน ทุกสถานการณ์ ล้วนแต่ต้องใช้ความคิดความรู้สึกเป็นตัวสั่งการในทุกๆวัน แต่คุณเคยรู้หรือสงสัย หรือถามตัวเองกันไหมคะ ว่าความคิดล้านแปดในหัวคุณเนี่ย ที่จริงที่มันสั่งการคุณอยู่เนี่ยในการใช้ชีวิตแต่ละวันเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ มันมาจากสมองหรือมาจากใจกันแน่คะ แน่นอนค่ะ มันต้องผสมปนเปกันไปเนาะ โดยที่เราเนี่ยไม่มีเวลามานั่งแยกแยะหรอกค่ะ ถ้ามัวแต่มานั่งแยกแยะเนี่ยก็ไม่ทันการในการใช้ชีวิตที่เร่งรีบกันพอดีถูกไหมคะ ใช่ค่ะ บางคนเนี่ยอาจคิดแบบนี้นะคะ แต่คุณรู้ไหม เพราะการที่เราไม่แยกแยะความคิดตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นต้นเหตุให้เราหลงทางกับชีวิตได้ง่ายมาก รวมไปถึงอาจกลายเป็นว่า คุณไม่รู้จักตัวตนคุณจริงๆ เสียงที่ดังมาจากหัวเรา หรือความคิดเรา มันคอยสั่งการ สั่งเราทุกๆวันให้เราใช้ชีวิต ให้เราเลือกในสิ่งที่เราจะทำ เป็น รู้สึก และลงมือทำ ถ้าไม่ได้พูดในแง่แบบ คือความคิดนะคะ อาจพูดได้อีกแง่นึงเนี่ย คือจิตนั่นเอง แต่ความคิดความรู้สึกหรือจิตที่มาจากสมองและมาจากหัวใจเนี่ย มันแตกต่างกันยังไงคะ คุณเคยถามตัวเองไหมคะ สำหรับนุ่นเนี่ย ความคิดที่มันมาจากสมองเนี่ย มันก็เหมือนเป็นความคิดแบบในระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ มันมักจะเป็นกรอบ เป็นระบบ ปรุงแต่ง มีข้อจำกัด และระบุข้อดีข้อเสีย ข้อได้เปรียบ ข้อเสียเปรียบ เป็นความคิดที่อาจเป็นความเชื่อที่มันตกมาเป็นทอดๆมานานแล้ว มันมักจะเป็นความคิดที่ก็เขาทำกันแบบนี้อ่ะ ก็อยู่อย่างนี้มาแล้วตั้งนาน มันก็ดีนี่ ก็เป็นสิ่งที่คนปกติเขาทำกัน บางทีไม่ใช่การคิดต่าง แต่เป็นความคิดปกติที่เขาทำกัน เขานี่ใคร เขาก็คือสังคม บรรพบุรุษ หรืออาจจะรวมไปถึงคนปกติ เขาก็คิดกันทำกัน แต่คุณเคยคิดไหมคะ บางคนที่เขาคิดต่างไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย แต่เขาเนี่ยกลับประสบความสำเร็จในชีวิตที่เขาเลือก บางคนตอนแรกเนี่ย คนรอบข้างอาจไม่เห็นด้วยกับความคิดต่างๆ หรือไอเดียแปลกๆของเขานะคะ แต่พอเวลาผ่านไป กลับเปลี่ยนความคิดกลับชื่นชมกับไอเดียและความคิดต่างของเขา เพราะเวลาผ่านไปเนี่ยเห็นถึงความประสบความสำเร็จของไอเดียที่คิดต่างของเขาค่ะสำหรับนุ่นเนี่ยคนคิดต่างกับคิดแปลกเนี่ยส่วนมากเนี่ยเพราะเขาเลือกตัวเขาเองค่ะเลือกความคิดที่มันออกมาจากใจและสัญชาตญาณของเขามันเลยต่างจากความคิดที่มาจากสมองบางทีความคิดที่มาจากสมองเนี่ยมันก็คิดปรุงแต่งมากเกินไปค่ะเพราะอาจมีข้อแม้ข้อจำกัดเยอะจนบางทีเนี่ยทำให้มันไม่เป็นธรรมชาติและอาจทำให้เกิดความกลัวขึ้นมาได้กลัวว่าจะทำแบบนี้จะไม่ดีแบบนั้นจะไม่ได้คนอื่นจะมองว่ายังไงกลายเป็นมีปัจจัยอื่นเนี่ยเข้ามาควบคุมอีก ความคิดที่มาจากสมองเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจดูขาดอิสระในความต้องการจริงๆไปเลยค่ะที่นุ่นพูดมาเนี่ยนุ่นไม่ได้บอกว่าความคิดที่มาจากสมองไม่ดีนะคะทุกคนเขาอาจจะดีในแง่ความเป็นระบบระเบียบแต่ในเส้นทางทางจิตวิญญาณนะคะมันคืออิสระทางความคิดการคิดจากสมองสำหรับนุ่นเนี่ยมันก็เลยดูไม่อิสระและขาดความธรรมชาติไปสักหน่อย และรวมไปถึงบางทีเนี่ยมันเป็นความคิดที่เราเนี่ยต้องการจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงความคิดที่มาจากใจกันบ้างดีกว่าสำหรับนุ่นนะคะความคิดที่ออกมาจากใจเนี่ยบางทีมันก็คือความคิดแรกที่เราต้องการค่ะนุ่นเรียกมันว่าความคิดปิ๊งแวบค่ะที่มันเด้งมาในหัวแบบอัตโนมัติอะค่ะแต่ที่จริงที่มันเด้งออกมาในหัวอัตโนมัติเราเลยตอนนั้นมันก็คือมาจากใจเราเนี่ยแหละค่ะแต่บางทีเนี่ยความคิดแรกหรือความคิดปิ๊งแวบเนี่ยแหละค่ะที่เราเนี่ยมักจะลังเลและคิดว่าเฮ้ยมันได้เหรอวะมันจะใช่เหรอวะเขาทำกันเหรอวะแต่เราก็ต้องการนะก็ชอบนะใจเรามันบอกแบบนั้นน่ะแต่สุดท้ายมนุษย์อะค่ะทุกคนก็ไม่เอาดีกว่ามันดูแปลกเกินไปถึงเราจะชอบจะพอใจแต่เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าไม่โอเคมันจะดูตามใจตัวเองเกินไปหรือเปล่านะก็นั่นแหละค่ะมนุษย์ค่ะมักจะกลัวเสียงใจตัวเองไม่กล้าเป็นตัวเองจริงๆไม่กล้าออกจากเซฟโซนเพื่อมาผจญภัยเพราะคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยมันก็ปลอดภัยดีอยู่แล้วไม่กล้าที่จะแปลกแตกต่างไม่กล้าที่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ไม่ไหวเอนกับลมอะค่ะต้นไม้ใหญ่ที่ไม่เอนไปตามลมคืออะไรก็คือการยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเป็นแม้ว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยหรือคิดต่างจากเราก็ตาม การคิดที่ออกมาจากหัวใจอะค่ะมันมักจะไม่มีทิศทางบังคับค่ะทุกคนเพราะมันเป็นความต้องการจากใจเราจริงๆมันเลยอิสระจนบางทีเนี่ยดูเหมือนเกินจินตนาการค่ะแต่ความคิดจากหัวใจที่ไม่ได้บังคับทิศทางนี่แหละทุกคน กลับกลายเป็นความคิดที่เราต้องการมากที่สุดค่ะ และรู้ความเป็นตัวเราจริงๆมากที่สุด บางทีการทำตามหัวใจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่เราและคนอื่นพอใจเสมอไปค่ะ แต่สำหรับนุ่นน่ะ บางทีเนี่ยการทำอะไรตามความคิดจากหัวใจ เขาก็ให้ความรู้สึกแท้ๆกับเราค่ะ ถึงแม้บางทีเนี่ยจะเกิดการผิดหวังจากการเลือกทำตามหัวใจก็ตาม แต่มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอคะ ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราเกิดมาเราก็ได้ทำได้เลือกทำสิ่งที่มาจากหัวใจเราเอง เลือกเอง เจ็บเอง เรียนรู้เอง แต่ถ้าเราทำตามสมองหรือทำตามที่คนอื่น สิ่งหรือปัจจัยภายนอกกำหนดมาเนี่ย บางทีถ้าคุณพลาดเนี่ย คนอื่นสิ่งอื่นๆ เขาจะมาเจ็บมาพลาดกับคุณด้วยไหม คุณก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ ของแบบนี้ก็เลยต้องลองเสี่ยงลองวัดใจกับคนอื่นด้วยค่ะ เมื่อคุณเลือกความคิดที่มาจากคนอื่นบอก ปัจจัยแวดล้อมภายนอกบอกเนี่ย ถ้ามันผิดพลาดเนี่ย คุณจะมั่นใจได้ยังไงคะ ว่าพวกเขาเนี่ยจะคอยอยู่กับคุณในวันที่คุณล้มหรือเลือกพลาด แต่ถ้าบางทีคุณเลือกจะทำมาจากเสียงหัวใจของตัวคุณเองเนี่ย ต่อให้มันผิดพลาด มันล้ม แต่สำหรับนุ่นเนี่ย มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอคะ ที่คุณได้เลือก ได้ทำ ได้รู้สึกกับมันเอง ใครมาว่าคุณไม่ได้ เพราะคุณเลือกด้วยตัวของคุณเอง มันก็ไม่ได้ว่าความคิดจากหัวใจเนี่ย มันจะพลาดเสมอไปนะคะทุกคน นุ่นแค่ยกตัวอย่างค่ะ ว่ามันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง เพราะเราก็แค่มนุษย์ค่ะ ความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นบันไดของการเติบโต และความคิดที่มาจากหัวใจจริงๆเนี่ย มันจะนำพาให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในความสุข นุ่นไม่พูดว่าในชีวิตนะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจให้คำจำกัดความว่าประสบความสำเร็จเนี่ยไม่เหมือนกัน นุ่นขอใช้คำว่าประสบความสำเร็จในความสุขค่ะ เพราะอะไรที่เราทำมันมาจากใจเนี่ย เรามักจะไม่ต้องมานั่งเสียใจหรือเสียดายเลย ก็มันออกมาจากใจเรานี่คะ นั่นแสดงว่ามันเป็นตัวคุณ การเลือกความคิดที่ออกมาจากหัวใจเนี่ย มันมักจะไม่ซับซ้อน มันจะเป็นธรรมชาติ สวยงาม ครีเอทีฟ จากความต้องการเราจริงๆค่ะ เป็นความต้องการจากศิลปะหัวใจของเรา ถูกบ้าง ผิดบ้าง พลาดบ้าง สุขใจบ้าง ท้อใจบ้าง แต่มันก็คือตัวตนของเราจริงๆค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มนุษย์เนี่ยก็คืออิสระนะคะทุกคน ทุกคนมี free will อิสระจากทุกสิ่งทุกอย่าง เราสามารถเนี่ยเอาทั้งสองอย่างเนี่ยจากทั้งสมองแล้วก็หัวใจเนี่ยมาผสมกันได้ มา balance กันได้ค่ะ ให้ความรู้สึกคุณมันลงตัวเนาะ เพราะว่านุ่นพูดเนี่ยมันในแง่ที่บางคนเขาก็เป็นมนุษย์ที่ยังอยู่ในโลก 3D 3D นี้ ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ 100% นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะถึงเวลาที่เขาจะพร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้จิตวิญญาณ 100% นะคะ ทุกคนก็มีเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะ เวลาที่พร้อมที่จะตื่นเนาะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้สัมผัสความรู้สึกจากใจเลยนะคะ เพราะความรู้สึกจากทางใจเนี่ย นุ่นบอกเกือบตลอดทุกคลิปเลยนะคะว่าเขาเป็น higher self ของเราค่ะเป็นตัวตนที่สูงกว่าของเราที่เขาอยู่ในตัวเราอยู่แล้วอะค่ะ เขาอยู่ในตัวเราแบบธรรมชาติตลอดเวลาอยู่แล้วอะทุกคน อยู่ที่เราเนี่ย จะเปิดใจฟังเขาไหม หรือว่าอยู่ที่เราเนี่ยจะเชื่อมต่อกับเขาได้ไหม เพราะเขาคือตัวคุณเนาะ เหมือน ส่วนตัวนุ่นเองประสบการณ์ตัวนุ่นเองที่เดินทางมาบนเส้นทางสายตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยค่ะ นุ่นเนี่ยใช้เขาแบบ 100% เลย ใช้หัวใจแทบจะไม่ได้ใช้สมองเลยค่ะทุกคน นุ่นจึงเป็นคนหนึ่ง ที่เดินบนเส้นทางในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยจะเจออุปสรรค ความเจ็บ ความเจ็บปวดทางอารมณ์ ความรู้สึกเนี่ยเยอะมากเนาะ เพราะเราใช้ใจลงไปเล่นนะคะทุกคน พอเราใช้ใจเล่นกับทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่เราจะเจออะไรที่มันทดสอบความรู้สึกเราเยอะมากๆนะคะ ปีนี้นุ่นก็อายุ 41 แล้วนะคะ มันเป็นหัวใจที่ทำงานค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็คุ้มมาครึ่งทางแล้วค่ะทุกคน แต่มันก็ทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นทุกๆสเต็ปของชีวิตค่ะ สำหรับนุ่นเนี่ยทุกบททดสอบเนี่ยทุกความเจ็บปวดทุกความรู้สึกเนี่ยมันมีค่ามันงดงามค่ะ เหมือนมันเติบโต จากตัวเราจากความเจ็บปวดจนเป็นเราในเวอร์ชั่นนี้อะค่ะ เหมือนหัวใจเราเนี่ยมันเป็นเพชรแล้วเนาะ เพชรที่ใสอะค่ะ ที่มันโดนเจียระไนมาจากความเจ็บปวดทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราได้เจอเนี่ย มันให้บทเรียนเราเยอะแยะเหลือเกินค่ะ ผ่านมาครึ่งชีวิตนี้แล้ว ค่ะ เรามาสรุปกันดีกว่า สำหรับคลิปนี้เนี่ย เสียงที่ดังมาจากหัวใจกับเสียงที่ดังมาจากสมอง เสียงไหนที่มันคือตัวตนคุณจริงๆค่ะ ไม่ว่ามันจะดังมาจากไหน และบอกให้คุณทำมันเนี่ย มันไม่มีอะไรถูกหรืออะไรผิดค่ะ มันเป็นอิสระที่คุณจะเลือก คุณจะเลือกจากหัวใจหรือจากสมองก็ได้ คุณจะเลือกจากหัวใจก็ได้ หรือคุณจะเลือกสองอย่างให้เขาผสมกันก็ได้ สุดท้ายผลลัพธ์ คุณก็จะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองอะค่ะ ว่าผลลัพธ์จากการเลือก เลือกจากหัวใจและผลลัพธ์จากการเลือก กับสมองเนี่ยอะไรที่มันให้ความสุขกับคุณมากกว่ากัน อันไหนมันเป็นตัวตนคุณมากกว่ากัน อยู่ที่คุณจะเลือกค่ะ แต่สำหรับนุ่นนุ่นกล้าพูดและเอาจิตวิญญาณนุ่นเนี่ยเป็นประกันได้เลยว่า เสียงที่มาจากใจของคุณเนี่ย ถึงแม้มันจะไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ได้ดั่งใจไปทั้งหมดนะคะ แต่มันคือตัวตนลึกๆของคุณจริงๆค่ะ มันคือแหล่งรวมประสบการณ์ชีวิตจากหัวใจของคุณ เสียงแรกที่แวบขึ้นมาจากใจ แล้วปิ๊งขึ้นไปบนสมองเนี่ย ที่คุณมักมองว่ามันได้เหรอ มันใช่เหรอ ที่คุณมักจะผลักเขาออกไป เพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้ มันเกินความเป็นจริงไปหน่อยไหม เสียงนั้นนั่นแหละค่ะ มัน จะสร้าง miracle ให้คุณ มันอาจจะตอบคำถามคุณที่คุณชอบถามตัวเองมาทั้งชีวิตก็ได้ ว่าฉันคือใคร ฉันต้องทำอะไร ฉันชอบอะไร และอะไรคือความสุขความสงบสุขของฉันจริงๆ ทีนี้คุณจะเลือกได้หรือยังคะ ว่าคุณเนี่ยจะเลือกฟังเสียงจากสมองหรือเสียงจากหัวใจ ขอให้ทุกคนเนี่ยพบเสียงที่เป็นตัวตนที่เป็นความสำเร็จในความสุขของชีวิตคุณจริงๆค่ะ นุ่นเป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะ คุณไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวนะคะ จักรวาลจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ ตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ